โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัด สลักชัก3นะครับสำหรับ125เป็นสลักแข็งนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกวิธี ทำก่อนว่าทำยังไง อย่างแรกเลยเนี่ยเราสังเกตจุดตาน้ำมัน ที่มันจะฉีดนะครับ สังเกตไว้ เพราะว่าตรงนี้มันจะเรียงก้าน ให้ เราดูตรงคัดนี้นะครับ มันจะมีรูเรียงน้ำมันจะเข้ารูนี้นะครับ เพื่อที่จะเรียงก้านนะครับ ให้หาเมจิกอะไรก็ได้ขีดไว้แล้วเอาไอ้รูตรงเนี้ยให้มันตรงกัน ถ้าไม่ตรงก้านพังนะครับ แล้วก็บอกก่อนเลยว่าใช้สลักนี้ก็ดูแลน้ำมันเครื่องครับ มันไม่มีพังแน่นอน ใช้ยังไงก็ไม่พังครับ ถ้าน้ำมันเครื่องดี น้ำมันเครื่องไม่ขาด ยังไงก็ไม่พัง เดี๋ยวเรามาอัดลงกัน อันนี้เป็นข้อเหวี่ยงของเวฟ125ชัก3นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลูกค้าต้องการแบบหมกปลาเกนแต่งบไม่มีมันต้องเปลี่ยนก้านนะครับ เดี๋ยวเราเอาก้าน ที่มีในร้านแถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ก็คือวิธีอัดง่ายๆเลย เราเล็ง จุดศูนย์กลางให้มันได้ แล้วก็กดลงมา ไอชักสลักนี่ต้องเล็งให้มันตรง ถ้าไม่ตรงนะ มันจะ กินเนื้อไปข้างหนึ่ง แล้วมันก็จะเสียเลย อันนี้เป็นแบบแข็งพิเศษนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ <coughs> ลูกปืนผ่า เป็นไปได้ลูกค้าก็เปลี่ยนไปเลย ไม่ต้องมานั่งผ่าเก่า เพื่อผ่าไม่ดีแล้ว ใช้ไปสักพักเดี๋ยวมันพัง ลูกปืนก็หาเกรดที่มันดีหน่อยนะครับ วิธีใส่เราก็ใส่ลูกปืนนี้ไปก่อน แล้วก็ ใส่ไปแค่นี้ แล้วก็ใส่ลูกปืน เข้าไป หมุนๆขยับแค่นี้ก็เสร็จแล้ว จริงๆ125มันไม่ต้องเจียนะครับ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าไม่มีงบเปลี่ยนก้าน ผมก็เลยเอาก้านที่ร้านเนี่ย ใส่ไปให้ แต่ก้านนี้มันทำการเจียไปเรียบร้อยแล้ว ก็มาประกบ เหมือนเดิม เราก็แค่เล็งให้มันตรงนะครับ ก็ถ้าชำนาญการแล้วก็ แป๊บเดียวแหละ แต่ถ้ายังไม่ชำนาญหาอะไรตีไปก่อน กดไปปุ๊บเบี้ยวเสียหน้า <laughs> ได้แล้วเราก็กดลงไปเลย ระยะห่างมันประมาณ 40 นิดๆนะครับ อย่า 40 ไปนะครับ เดี๋ยวมันจะติดก้าน ถ้าอัดดีมันจะ ไม่กินเนื้อเลย นี่นะครับแค่นั้นเราก็แค่ตั้งศูนย์ แล้วก็เช็คค่าศูนย์มัน ระยะเราก็เช็คบีบตรงนี้ให้ได้40นิดๆก็พอเรียบร้อยโอเค